สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้ครับเดินทางมาหาพ่อเมืองลาวนะครับ พ่อเพิ่นอยู่พุ้นละครับผม FC ถามกันเข้ามาหลายนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ท่านผู้ชม เพิ่งมาหาพ่อเพิ่นนะครับผม เข้ามาสองงวดครับ ตั้งแต่งวด 50 แล้วก็มา 49 นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่ครับผมนะครับ เข้ามาสองงวดแล้วก็หลุดงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ เอา เพิ่งได้มาหาพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มาใกล้ๆมือนี่แหละ พ่อเพิ่นคาเวียกคางานบ่ครับ หรือจังใด <laughs> บ่พ้อพ่อเพิ่น บรรยากาศแดดฮ้อนนะครับผม เอานะครับ มาฮอดแล้วจะพาเข้าไปถามไปชมไปฟังนำกันนะครับผม นั่นแหละครับ พ่อเพิ่นกำลังปูสาด ไปฟังนำกันนะครับ เพิ่งจะมาหาพ่อเพิ่นพี่น้องนะครับ พ่อเพิ่นกะนี่แหละครับผม ดูแลภายในวัดนะครับผม บ้านพ่อเพิ่นก็อยู่ในบ้านนะ พ่อเพิ่นก็ออกมาอยู่กับวัดกับวานะครับ ซอยทำความสะอาดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องนะ เป็นพ่อออกคำอยู่นี่แหละนะครับ อยู่วัดป่านะครับผม ใบไม้ โอ้ ใบไม้หลายเนาะพ่อเนาะ ใบไม้หลาย มาอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ค่อยเห็นพ่อเพิ่น เอา นี่ครับ ฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
วันละรถหน่อยนี่ก็มากวาดตาแล้วก็
พ่อ มานั่งคุยกันอยู่พี้พ่อ เอ้ย เมื่อวานก็ว่าจะมาอยู่ที่พ่อ เห็นว่าพ่อบ่อยู่
พ่อไปบึงกาฬ
ไปบึงกาฬบ่พ่อ
แม่น
เอา สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อุ้ย แดดคักเนาะพ่อเนาะ
แดดคัก
ทั้งบึงกาฬกับแดดคือกันจังซี่บ่พ่อ
โอ้ย แดด
เออ แดดแฮงคือกัน
แดดแฮงคือกัน หลานอยู่ ป.3 ไปเขตน้ำโขง ไป กูพาไปตลอด ไปฮอด ไปค่อยเห็นน้ำโขง ไปเมื่อมันสิค่ำ ห้วย
เออ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ฮ้อนบ่พ่อ
ฮ้อน จะไป
เอ้า จังว่าไอ้ท่านผู้ชมไปพ้อเพิ่นอยู่บ้าน พ่อเพิ่นเลยว่ามาพี้ละ มาอยู่วัด มื้อเช้าได้ออกมาบ่พ่อ
มา
มาอยู่
ก็พ่อก็มาทำพิธีเลาะต้นโพธิ์ หาหมากหาพลูให้ปู่
เออ
โอ้ มื้อนี้วันพระเนาะค่ะ
วันพระใหญ่ พ่อก็มาจุดธูปไว้ ค่ะ พอเห็นตัวเลขก็ไปถามแดงครึ่ง
เห็นเป็นตัวเลขบ่พ่อ
เห็น
ตัวใดล่ะพ่อ เพิ่นให้บ่ 012
แม่น
เลขธูปอยู่นะ
เลขธูป หลานก็ไปถ่ายเอาอีก
เดี๋ยวจังไปเบิ่ง พ่อจุดไว้แล้ว
จุดไว้แล้ว
เลขธูปปู่ปะขาว
มันก็แบ่งอยู่ ถึงจะเห็นตัวเลขอยู่ เห็น 0 เห็น 1 เห็น 2 อยู่
โอ้ ค่ะ
จุดไว้มื้อเช้า
เอานะครับท่านผู้ชม ก็เข้ามาสองงวดนะพ่อเนาะ ตั้งแต่งวด 50 นะครับ แล้วก็มา 49 งวดนั้น 49 มันออก 94
94
งวดที่แล้วบ่เข้านะพ่อเนาะ
ที่แรกบ่เข้า
งวดนี้เป็นยังไงพ่อ ฝันดีบ่ เอฟซีถาม
ฝันเห็นปู่เฒ่าที่กุฏิหลังนั่นแล้ว
ฝันเห็นปู่เฒ่า
แม่น เพิ่นตายแล้ว มาแล้วกว้างกว้าง ซั่นนี่ กูว่าแล้วมายืมเงินมึงเด้ เท่าใดล่ะปู่ 80,000 กูจะไปใช้หนี้เขา คันมีแสนก็เอาแสนไปถามมึง อีคำไปถามมึงเมียมึงไปซั่นน่ะ มีบ่ ห้วย พ่อเลยว่าบ่มีแล้วคันฝันน่ะ แต่เราว่าสิสา 500 มีอยู่ซั่นดอก
ฝันว่า
สิเอา 80,000 แล้วอะ
ฝันเห็นปู่เฒ่าติครับผม
แม่น บัดนี้เลยไปเบิ่งไอ้บ้านเลขที่ ไปเบิ่ง ถามเบิ่งอายุลาวตายนั่น ลาวได้ 86
โอ้
บัดนี้ลูก เลขหางบัตรแล้วน่ะ พัดมี 80 เด้อยู่ท้าย <laughs> เลขบัตรแล้วน่ะ
แต่ว่าปู่เพิ่นอายุ
ตายวันที่ 29
อายุ 86
86 บัดนี้เลขบัตรเพิ่นนั่นไปเบิ่งมันลงท้ายนั่นอีหยัง จำได้แต่ 89 ลูกไผเรามาอ่านให้เบิ่ง ลูกชายเพิ่นผู้ช่วยเราบ่ห้วยเอาว่าซั่นนี่ มันสิบ่เป็น 8090 ซะบ่
8090
แม่น
เพราะว่าเป็นปู่เฒ่า
เออ เพิ่น
ปู่เฒ่า ตายแล้ว เพิ่นเสียชีวิตแล้ว
เพิ่นก็อยู่นี่ตั้งหลายปี แล้วก็ 20 กว่าพรร
เอาถ้า
20 กว่าพรรษาพุ่นล่ะ
ถ้าพ่อตีจะตีเป็นตัวใดล่ะพ่อ
ก็ขึ้นมักไปหรือสิแม่น 180 ไปจังซั่นบ่
180 บ่พ่อ
พ่อก็ได้ลอตเตอรี่ 280 มื้อวานนี่ซื้ออยู่ไอ้คำตากล้า
ถ้าตีจะตี ถ้าตีเป็น 180
แม่น
เออ
พ่อก็ไปเห็นมันมีใบเดียวก็เลยเอาก็ได้สนองหารแม่นโชคผู้ให้สนอง
180
ได้ 280 พอได้ใบเดียว
ค่ะ
มื้อวาน
ครับ แต่ว่าถ้าตีนี่พ่อจะตีเป็น 180
แม่น
เพราะว่าเพิ่นในความฝันน่ะปู่เฒ่ามายืมเงิน
จัก 80,000 คือกับตอนมาเจ้าขายนาก็มาแต่หม่องไอ้ทางเฮือนเพิ่นนั่นล่ะ ตอนใดมันออกเลขไอ้นา เท่านั้นแหละ บัดนี้ละมาคืนสองมาละฝันว่าไปงมหอยได้บัดนี้ หอยปัง อยู่ข้างกำแพงวัดบัดนี้ ซาวเอาว่าซั่น <laughs> มีแต่หน่วยสัตว์ใหญ่กว่าหน่วยไข่พุ่น เก็บเอา เก็บเอา หอบเอาบัดนี้ สิแม่นน่ะนี่บ่จังว่า
เอานะครับท่านผู้ชม สามตัวพ่อว่า 180
180
ฝันเห็นปู่เฒ่า
ปู่เฒ่า
เออ มายืมเงินเท่าไหร่พ่อ
80,000
กับเท่าไหร่ก็
คันได้แสนก็เอาแสน
พ่อเพิ่นก็เลยตีเป็น 180 ท่านผู้ชม
180
เออ พ่อที่แรกว่า 80,000
แม่น
บาดนี้ว่าแสน
เออ แสน
พ่อก็เลยตีเป็น 180
คันมีแสนหนึ่งเอามาแสนโลด เพิ่นว่าจังซี่นะ หรือสิบังไว้จังซั่นบ่ ยังว่า
บาดนี้ไอ้ปู่เพิ่นน่ะอายุ
86
ก่อนเพิ่นเสียชีวิตเนี่ย มรณภาพเนี่ย 86
86
ก่อนเพิ่นมรณภาพ 86
คันแม่นเพิ่นยังอยู่นี่ก็เกือบ 100 แล้ว 90
<laughs> เออ แต่ว่าถ้าสองตัวนี้ 80 90
แม่น
เพราะว่าปู่เฒ่า
ปู่เฒ่า
เออ ถ้าสองตัวนี้ 80 กับ 90
80 90
เอา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเลขธูปนำกัน
ไปเบิ่งดู <laughs> พ่อเบิ่งแล้ว
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อน จั่งให้พ่อพาย่างไปเบิ่งเลขธูปท่านผู้ชม นะครับผม ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้
80 เนาะค่ะ
พ่อมัก 80 ท่านผู้ชม พ่ออันว่าตีนะครับ ฝันว่าปู่เฒ่านะครับ ที่เพิ่นมรณภาพแล้ว ฝันเห็นเพิ่นท่านผู้ชมนะครับ ว่าเพิ่นมายืมเงิน 80,000 ถ้ามีแสนก็เอาแสนบ่พ่อ
แม่น คันได้แสนหนึ่งก็เอาแสนหนึ่งเด้อ ว่าซั่นนี่
ครับ
หวยมันบ่มีหรอก ปู่ไปถามเนี่ย มึงไปถามอีคำไป ว่าซั่นนี่ ย่างไปที่งานพุ่นใด
พ่อเพิ่นเลยว่า เอ้า อายุเพิ่นบ่าวเฒ่าลืมเขียนให้ตัวนี้ อายุ
60 เอ้ย 86
86 ครับผม เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนอายุปู่ก่อนมรณภาพพร้อมครับ 86 เด้อพี่น้องเด้อ
86
นะครับ พ่อเพิ่นว่าตีสามตัว 180 นะครับ เน้นก็คือ 80 นะครับ สองตัวพ่อเพิ่นว่า 80 กับ 90 80 กับ 90 บ่าวเฒ่าได้ตัด 18 10 ให้นำท่านผู้ชมนะครับ อายุปู่ก่อนมรณภาพ 86 นะครับ เลขธูป 012 0110 มีแล้ว บ่าวเฒ่าได้ตัดให้ 02 กับ 12 ท่านผู้ชมนะครับ ไปพ่อพาย่างไปเบิ่งไอ้
หลานสิไปเล่นตัวบ่าวเฒ่าตัดไว้นั่นแหละ
ครับผม ไปท่านผู้ชมย่างไปเบิ่ง
หาถุงเปลี่ยนก็ไอ้ปูมันเต็มก็เลยแบกลงมา
พุ้นละ ครับ
เพิ่นไป
ไปเบิ่งเลขธูปนำกัน เพราะว่าจุดอยู่พุ้นนะครับ ปู่นะครับ ปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่ ไปพ่อย่างพ่อย่างไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม โอ้ย แดดฮ้อน
โอ้ย แดดฮ้อนครับ
แดดคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้ ฝนฝนเป็นหยัง
ครับ
เหลื่อมมากๆ ไปก็ออกมาบอกเพิ่นก็
โอ้ แต่ว่าไอ้ต้นไม้หลายก็ร่มเย็นเนาะพ่อเนาะ ร่มเย็นอยู่ท่านผู้ชม เบิ่งเลขธูปนำกันนะครับ
สายเน็ตขาด เพราะว่าไม่เห็นบ่
ท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ เอา เห็นบ่ล่ะพ่อ
นี่ยังเห็นอยู่นะ
เห็นบ่พ่อ
ยังเห็นอยู่ ตัวเทิงนั่นศูนย์ หลานมาเบิ่งนั่น หนึ่ง สอง บัดนี้
ท่านผู้ชม เลขธูปแตก
ผ่าเคิ่งเลยยังว่า จุดแล้วพ่อก็ลงไปทำวัตร
012
อุ้มบาตรมาแล้วมันลงแล้ว
แสดงว่างวดนี้แตกละมั้ง เข้าละมั้งพ่อ
แม่น
เออ นะพ่อเนาะ มาจุดขอปู่เพิ่นสองงวด
ขอ พ่อว่าคันจะแม่นในฝันอีหลี สิมีศูนย์มีหนึ่งก็ขอให้มีแต่แม่นอีหลี
ค่ะ
ผ่าเคิ่งลงเลยบัดนี้ หลานว่า เอ้า ก็จะเมื่อสารคามไป รับลอตเตอรี่มาก็เสียไว้อยู่คันมันมี
โอ้ เอา หาได้โชคนำปู่นะครับท่านผู้ชม มาจุดเมื่อใดนี่พ่อ
จุดเมื่อเช้านี่
จุดเมื่อเช้านี่
แม่น พ่อคำหมากมาจุดธูป
ครับ
ไขคำหมากนั่นแล้วพ่อก็จุด
ครับ
แล้วพ่อก็ไปพุ่นบัด
เอา
ทำวัตรอยู่พุ่น
ครับ
อุ้มบาตรมา มาเบิ่ง เอา มันคือล่มไปเบิดแล้วสนอก มาเห็นนะ ใครยังเห็น
012 คันไล่จากล่างไปก็ 210 นะพ่อเนาะ
แม่น ไล่จากบนลงมาก็ 012
012 ท่านผู้ชม เอา นี่นะครับ นี่แหละนะครับพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อครับผม พ่อเมืองลาวนะพี่น้อง 1 เมษายน 2568 นะครับ พ่อเพิ่นก็ฝันนี่แหละ ฝันเห็นปู่เฒ่า ปู่เฒ่ามายืมเงินติพ่อ <laughs> ยืมว่า 80,000
80,000
อันว่ามี
คันได้ 100,000 เอามา 100,000
คันได้แสนก็เอาแสนว่าซั่น
แสน
นะพ่อเพิ่นได้ว่า 180 กับ 80 สองตัวพ่อว่า 80 กับ 90 เพราะว่าปู่เฒ่าท่านผู้ชม ปู่เฒ่า
มันมรณภาพ
เพิ่นมรณภาพแล้วนะครับผม ถ้าสองตัวคือ 80 กับ 90 แต่ว่าพ่อมาคักๆคือ 80
แม่น
บ่าวเฒ่าก็ตัดให้นำ 18 10 อายุปู่ก่อนมรณภาพนะครับ อายุ 86 ปีนะครับ เลขธูป 012 210 ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าตัดให้ 02 12 10 ตัดจากในชุดนี้แล้วนะครับ เอานะครับ หาได้โชคนำพ่อเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตั้งแต่งวด 50 แล้วก็มางวด 49 94 นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะครับผม
กุฏินี่ 10 กว่าปีพุ้นตัว
เพิ่นอยู่กุฏิใดครับผม
นี่กุฏินี่
อ๋อ เพิ่นอยู่กุฏิ กุฏินี่ติพ่อ
แม่น
กุฏิที่เห็นนี่
กุฏิที่เห็น
ปู่เฒ่าอยู่กุฏินี่
แม่น
แต่ท่านผู้ชมกุฏินี่
เพิ่นป่วยแล้วก็เลยเอาเพิ่นสึกแล้วเพิ่นเข้ามาอยู่ในบ้าน
อยู่กุฏินี่บ่พ่อ
อยู่กุฏินี่
นี่ทางหน้าเฮานี่
แม่น อยู่นี่ล่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณพ่อเมืองลาวนะพ่อเนาะ ค่ะ เป็นแนวทางความฝันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักก็เบิ่งซื่อๆนะครับผม มีเข้ามีหลุดก็เข้ามาสองงวด หลุดงวดหนึ่ง ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกัน